ข่าวของเรา Top News นะคะซึ่งอันนี้ต้องเท้าความก่อนเลยว่าความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยก็เกิดจากการประชุมครม.เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาที่7คนของพรรคภูมิใจไทยนั้นไม่เข้าที่ประชุมจะเรียกว่าบอยคอตก็ได้จะเรียกว่าเอาแต่ใจก็ได้จะเรียกว่าอะไรได้หมดแต่เขาไม่ได้เข้าในที่ประชุมครม.สืบเนื่องมาจากวาระรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายนั่นเองมันเป็นปัญหามายาวนานเป็นมหากาพย์ชนิดที่เรียกว่ายิ่งใหญ่มากอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์การลงทุนทางด้านโครงข่ายในบ้านเราทีนี้ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยสภาก็มาล่มโลกซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็นหรือเปล่าข่าวลือยุบสภานั้นว่อนไปหมดเลยวันนี้มีการประชุมสบคชุดใหญ่ทุกคนจับตาค่ะ บางสำนักข่าวเนี่ยรายงานว่าบรรยากาศการประชุมสบคชุดใหญ่ซึ่งก็จะมีการผสมรวมระหว่างครม.กับผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดร่วมประชุมกลุ่มเดียวกันก็จะเป็นชุดใหญ่ทีนี้ชุดใหญ่เนี่ยต้องมีทั้งอนุพงษ์และอนุทินแล้วก็มีทั้งหลายคนในที่เป็นรัฐมนตรีแล้วก็มีในซีกของที่จะต้องเผชิญหน้ากันก็เกิดการเผชิญหน้ากันเขามีการรายงานกันว่าบรรยากาศการประชุมสบคชุดใหญ่นั้นเนี่ยอึมครึมเสียยิ่งกว่าอากาศในกทมตอนนี้เสียอีกนักข่าวถามนายกรัฐมนตรีว่าอึมครึมจริงหรือเปล่านายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่รู้ได้อย่างไรไปนั่งอยู่ในนั้นหรือยังไงมีแต่คนในนั้นเท่านั้นที่รู้ที่เห็นแต่ภาพที่ออกมา จากการประชุมสบคชุดใหญ่นะคะเป็นภาพกระหนุงกระหนิงกันคุณอนุทินกอดคอคุณชัยวุฒินะคะคุณศักดิ์สยามพูดคุยกันกับคุณเจมส์นะคะแล้วก็หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ให้ทุกคนมายืนหน้ากระดานเรียงหนึ่งข้างหลังนายกรัฐมนตรีเหมือนกำแพงแล้วนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์เราคงได้ดูจากข่าวภาคเที่ยงของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะกระหนุงกระหนิงเดินออกมาด้วยกันมีคุณอนุทินมีคุณชัยวุฒิมีคุณศักดิ์สยามมีคุณเจมส์นะคะด้านหลังก็เป็นเจ้าหน้าที่เจ้าคณะใครคณะใครแล้วก็มาเผชิญหน้ากับไมค์ของสื่อมวลชนทุกคนก็ตอบกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย ระมัดระวังวาจาสงวนท่าทีไม่ทิ้งรัฐบาลไปแต่ก็อยากจะให้เป็นไปตามที่ใจตัวเองต้องการวันนี้ทุกคนก็ให้สัมภาษณ์หมดโดนดักสัมภาษณ์หมดเลยนะคะแต่ว่าคำแถลงของนายกรัฐมนตรีที่เราฟังไปเมื่อตอนเที่ยงเนี่ยชัดเจนที่สุดแล้วว่าหนูช่วยหน่อยนะนี่พาดหัวทุกสำนักข่าวเลยนะคะหนูช่วยกันหน่อยนะและหนูก็มาช่วยยืนข้างหลังกันค่ะแล้วก็พูดกันถึงเรื่องว่าในการประชุมสภาเนี่ยนัดถัดไปอย่าให้ล่มกันอีกนะแล้วก็ช่วยดูกันด้วยและทีนี้จะมีการอภิปรายแบบไม่ลงมตินะคะในวันที่ 17-18 นี้ก็ช่วยกันหน่อยนะและหลังจากนั้นก็มีการพูดกันถึงเรื่องนี้ว่าเรื่องการประชุมครม.อังคารหน้าเข้าไหมเข้าค่ะยกเว้นคุณศักดิ์สยามที่เผอิญมีภารกิจต้องไปสิงคโปร์พอดีก็ไม่ได้เข้าทีนี้คนที่จะต้องพูดได้ดีที่สุดก็คือคนที่เดินอยู่ในกลุ่มนี้แหละค่ะ เมื่อตอนเที่ยงเราฟังหนูไปแล้วฟังศักดิ์สยามไปแล้วฟังนายกรัฐมนตรีไปแล้วบ่ายสามล่าสุดนี้มาฟังคนนี้ชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES ค่ะซึ่งเป็นแกนนำของพลังประชารัฐรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนี่แหละค่ะก็พูดได้ให้สัมภาษณ์พูดคุยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าอยู่ในวงนอกรอบหลังจากเสร็จสบคชุดใหญ่แล้วเนี่ยนายกคุยนอกรอบมีนายกมีคุณชัยวุฒิมีคุณสุชาติชมกลิ่นอันนี้จากสายพลังประชารัฐแล้วก็มีอนุทินแล้วก็มีศักดิ์สยาม10 นาทีก่อนจะมาแถลงข่าวใหญ่หลังจากนั้นคุณชัยวุฒิเนี่ยก็มาเล่าว่าในการคุยกันระหว่างพลเอกประยุทธ์ พลเอกอนุพงศ์อนุทินนะคะศักดิ์สยามสุชาติชมกลิ่นหลังจากมีการประชุมสบคชุดใหญ่นั้นนายกได้ชวนทุกคน คุยกันมีพลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์นายอนุทินนายศักดิ์สยามนายสุชาติแล้วก็นายชัยวุฒิ ทั้งหมดเนี่ยคุณชัยวุฒิเป็นคนพูด คุณชัยวุฒิบอกว่านายกได้คุยเรื่องการทำงานในสภาแล้วเสียงขององค์ประชุมสภา ให้ทุกคนช่วยกันและขอให้พรรคร่วมขับเคลื่อนงานในสภาให้เรียบร้อยให้มั่นใจเมื่อเช็คเสียงรัฐบาลแล้วเนี่ยมั่นคงเข้มแข็งไม่มีปัญหาทุกคนยืนยันว่าทำงานกันได้
คุยเรื่องการทำงานในสภาว่าให้ทุกคนมาช่วยกันพรรคร่วมรัฐบาลก็ให้ ขับเคลื่อนงานสภาให้เรียบร้อยอ่ะให้ผ่านไปให้ได้นั่นเอง
นี่คือนายกขอเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็นั่งคุยกันเรื่องนี้แหละเรื่องเสียงแล้วก็มั่นใจว่าเสียงรัฐบาลก็เช็คเสียงแล้วก็ยังมั่นคงเข้มแข็งอยู่อ่ะไม่มีปัญหา
แล้วท่าน
ทุกคนก็ยืนยันว่ายังทำงานกันได้
สำหรับกรณีที่เมื่อนักข่าวถามต่อไปนะคะว่าแล้วคุณอนุทินรับปากหรือเปล่าที่นายกขอเรื่องในสภาว่าหนูช่วยกันหน่อยนะคุณชัยวุฒิตอบค่ะ
แล้วอย่าง คุณอนุทินนี่ได้รับปากนายกไหมคะ
แล้วปากว่า
ที่พูดคุยกันที่ว่านายกขอเรื่องความร่วมมือในเรื่องของงานสภาเรื่องอะไรเงี้ย
อ๋อก็เนี่ยก็นั่งคุยกันว่าช่วยกันทำงานสภาให้เรียบร้อยแล้วก็ ขับเคลื่อนการทำงานของรัฐบาลให้ครบเทอมอ่ะ
ก็คือยืนยันว่าจะอยู่ครบเทอม
เร็วครบเทอมช่วยกันนะไม่ได้มีปัญหาแล้วก็ ส่วนเรื่องที่มีสภาล่มบ้างอะไรบ้างก็ผมว่ามันเป็นเรื่องไม่ปกติเพราะว่ามันเป็นวาระที่ไม่สำคัญเป็นวาระรับทราบซึ่งบางทีสสเนี่ยก็อาจจะไปปฏิบัติภารกิจอื่นอ่ะเช่นประชุมกรรมาธิการอะไรเงี้ยนะก็มาไม่ทันซึ่งในอดีตในการประชุมแบบนี้เขาจะไม่มีการนับองค์ประชุมกันหรือไม่มีเกมการเมืองแบบนี้นะเพราะมันไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลไม่ใช่วาระสำคัญที่ต้องมีการลงมตินะครับก็อยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยแต่ส่วนพรรคร่วมวันนี้คุยกันก็ทุกคนก็ยังยืนยันกับท่านนายกว่าจะช่วยกันทำงานให้ครบเทอมแล้วก็มั่นใจว่าเสียงที่มีอยู่ก็ยัง เพียงพอที่จะขับเคลื่อนงานของสภาและงานของรัฐบาลไปได้
นักข่าวถามว่าจากนี้ไปเนี่ยเราจะไม่เห็นภาพสภาล่มทุกสัปดาห์แล้วใช่หรือไม่คุณชัยวุฒิบอกว่าตอบไม่ได้เลยทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงขึ้นอยู่กับความร่วมมือของคนจำนวนมาก
จะไม่เห็นภาพสภาล่มทุกสัปดาห์แล้วใช่ไหม
อ๋อเนี่ยผมตอบไม่ได้หรอกครับเพราะมันเกิดมันขึ้นจากความร่วมมือของคน400กว่าคนนะมันก็อยู่ที่ทุกคนต้องช่วยกันนะผมไม่ใช่ฝ่ายค้านอย่างเดียวด้วยไม่ใช่ฝ่ายรัฐบาลเดียวสสทุกคนก็ต้องช่วยกันนะครับบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนหรือเป็นการทำหน้าที่ในสภาก็ไม่ควรจะเอาเป็นประเด็นการเมืองทุกเรื่องนะควรจะดูด้วยว่าเรื่องไหนสำคัญไม่สำคัญนะครับ
ยังมั่นใจว่าจะไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองจนต้องยุบสภาก่อนใช่ไหมคะ
ตรงนี้ตอบไม่ได้นะแต่ว่าเท่าที่คุยกันเนี่ยก็ยังมีความมั่นใจอยู่เพราะว่าเราเช็คเสียงเช็คสสทุกคนในทุกพรรคเนี่ยเขาก็ยังมีความเชื่อมั่นที่จะ จับมือกันสนับสนุนรัฐบาลต่อไปเนี่ยเมื่อกี้คุยกันก็คุยเรื่องพวกนี้แหละก็ยังมั่นใจว่าทำงานได้เสียงพอไม่ต้องห่วงนะ
นายกสบายใจขึ้นไหมคะหลังจากได้คุย
นายกก็มั่นใจว่าได้นายกก็มั่นใจนายกก็มั่นใจ
ได้หมายถึง
มันก็อยู่ได้ไงทำงานได้
และเมื่อถามว่านายกรัฐมนตรียืนยันว่าจะยังอยู่กับพรรคพลังประชารัฐโดยให้พรรคพลังประชารัฐเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่ใช่หรือไม่รัฐมนตรีชัยวุฒิบอกว่าเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันอีกรอบหนึ่งวันนี้ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เพราะยังไม่ถึงเวลาเลือกตั้งบอกแล้วว่าอีก1 ปีต้องอยู่ให้ครบวาระวันนี้คุยให้ช่วยกันเพื่อจะอยู่ให้ครบเทอมทั้งภูมิใจไทยทั้งประชาธิปัตย์และพรรคอื่นๆยืนยันว่าจะช่วยกันนับเสียงและเพียงพออภิปรายไม่ไว้วางใจไม่มีปัญหาเสียงพอแน่นอนเมื่อถามว่าแล้วพรรคพลังประชารัฐยังมั่นใจว่าจะอยู่ได้หรือไม่นายชัยวุฒินั้นตอบด้วยรอยยิ้มและบอกว่าเป็นเรื่องของอนาคต ที่ทำเนียบรัฐบาลเหมือนกันค่ะวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ควบด้วยเป็นหัวหน้าภูมิใจไทยด้วยก็ได้พูดถึงกระแสที่ว่าหลังเสร็จสิ้นการประชุมสบคชุดใหญ่แล้วนายกรัฐมนตรีคือพลเอกประยุทธ์พร้อมด้วยพลเอกอนุพงศ์ได้เชิญนายอนุทินและนายศักดิ์สยามมาที่ห้องสีเหลืองในตึกสันติไมตรีเพื่อพูดคุยทำความเข้าใจเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวใช่หรือไม่คำตอบคือไม่มีอะไรผิดใจกัน
การเคลียร์ใจกันในห้องเหลืองท่าน
ไม่มีก็คุยมันไม่มีอะไรผิดใจกันทุกอย่างก็เป็นไปตาม ขั้นตอน วันนี้ประชุมสบคประชุมเสร็จ ท่านนายกก็พักสัก5 นาที10 นาทีแล้วก็ออกมา กลับเข้ามาตึก ไทยคู่ฟ้า พวกเราก็เดินออกมาส่งท่าน
เมื่อถามว่าแล้วยังมีกระแสข่าวว่าการประชุมสบควันนี้เนี่ยบรรยากาศในการประชุมนั้นอึมครึมกันใช่หรือไม่
บรรยากาศการประชุมภูมิใจไทยกับวันนี้เป็นยังไงมีอึมครึมมีอะไรบ้าง
ที่บอกว่าอึมครึมที่บอกไม่มองหน้ากันจริงไหมคะ
มีรู้ได้ยังไง
มีพูดกันออกมาค่ะจากในห้องอะค่ะ
ผม ก็นั่งติดท่านนายก ท่านนายกนั่งหัวโต๊ะผมนั่งถัดมา
แล้วพลเอกอนุพงศ์ถัดไป
แล้วก็พลเอกอนุพงศ์ท่านมท.1ท่านก็นั่งขวาผมก็คุยท่านก็ถามอันนั้นผมก็ไปหาคำตอบให้ท่าน ไม่มีอะไรครับ นี่เป็นการทำงานนะครับเป็นการทำงานเป็นเรื่องปกติครับ
มาถามต่อไปว่าในการหารือดังกล่าวได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายด้วยหรือไม่คุณอนุทินบอกว่าไม่ได้คุยเรื่องนี้เรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวนายกบอกว่าทุกอย่างให้เป็นไปตามกฎหมาย
แล้วได้พูดคุยกันเรื่องกรมสีเขียวไหมคะ
ไม่ได้คุยครับ
อ๋อไม่ได้คุยเลยใช่ไหม
ไม่ได้คุยสีเขียวก็ ท่านนายกก็บอกว่าให้เป็นไปตามกฎหมายทุกอย่าง
ถามต่อว่านายกรัฐมนตรีได้พูดคุยถึงเรื่องการเตรียมการชี้แจงในกรณีฝ่ายค้านขอเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติในวันที่ 17 และ 18 กุมภาพันธ์นี้ด้วยหรือไม่นายอนุทินตอบว่าเป็นการคุยเรื่องความมั่นคงของจำนวนสสของรัฐบาลซึ่งนายกไม่กังวลและยืนยันว่ามีความพร้อมในการตอบคำถาม
10 นาทีก่อนออกมา กับผู้สื่อข่าวก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ คุยเรื่องความมั่นคงของจำนวนสสฝ่ายรัฐบาล
เออ
นะ
เป็นไงท่านนายกมีข้อกังวลอะไรยังไงบ้างความมั่นคง
ไม่มี ความมั่นคง
แสดงว่าท่านนายกกังวลเหรอคะว่า
มีความมั่นคง มีความพร้อมที่จะต้องตอบข้อซักถามของ
ฝ่ายค้าน
ฝ่ายค้านหรือผู้อภิปรายใดๆก็ตามที่มีข้อสงสัยท่านนายกก็จะตอบในภาพรวมรัฐมนตรีแต่ละคน ถ้าถูกพาดพิงถึงก็ให้หาคำตอบให้ดี นะแล้วก็ให้เช็คซึ่งกันและกันเตรียมความพร้อมว่า เมื่อถึงช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบมีลงคะแนน ในเดือนพฤษภานะเราก็ต้องเช็คความพร้อมซึ่ง
เสถียรภาพรัฐบาลยังมั่นคงใช่ไหม
ก็มีเสถียรภาพสูงครับ สูงมากครับครับ
เมื่อถามต่อไปว่าแล้วจะมีอะไรเล่าที่จะทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลไม่มั่นคงได้หรือไม่คุณอนุทินบอกว่าไม่มีอย่างที่บอกว่าเวลาทำงานไม่ได้เกลียดหรือโกรธกันไม่ได้ไม่พอใจกันในเรื่องส่วนตัวแต่เมื่อมีงานเข้ามาถ้าทุกคนเห็นไปในทิศทางเดียวกันโลกใบนี้ก็ยุ่งต้องเห็นต่างกันเช่นเวลาจีบผู้หญิงถ้าชอบสไตล์เดียวกันหมดก็ชกกันตายดังนั้นเรื่องการทำงานต้องทำความเข้าใจกันเมื่อถามต่ออีกว่าในความเห็นต่างของการทำงานของภูมิใจไทยนายกยอมรับได้หรือไม่นายอนุทินตอบว่านายกบอกให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายทำตามความถูกต้องนี่คือข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี
อะไรที่จะทำให้ไม่มั่นคงคะเสถียรภาพ
ไม่มีครับอย่างที่บอกไงเวลาทำงานเนี่ยมัน เราไม่ได้เกลียดกันหรือโกรธกันหรือ ไม่พอใจกันในเรื่องส่วนตัวนี่มันเรื่องงานก็มา ทุกคนมี ถ้าทุกคนเห็นไป ในทางเดียวกันผมก็ยุ่งเนี่ยโลกนี้ใช่ไหมต้องเห็นต่างกัน
ท่านนายกรับได้ใช่ไหมคะในเรื่องนี้
ใช่ไหมเวลาไปไหน จีบผู้หญิงกันถ้าเกิดไปกัน3 คนแล้วก็ชอบสไตล์เดียวกันหมดก็ชกกันตายแค่นั้นเอง
ท่านนายกรับได้ใช่ไหมคะ
มันเราก็ต้องทำความเข้าใจกันนะ
ในความเห็นต่างของพรรคภูมิใจไทยท่านนายกรับได้ใช่ไหมคะ
ก็ท่านบอกว่าทุกอย่างให้เป็นไปตามกฎหมายทำตาม ความถูกต้อง นี่คือข้อสั่งการแล้วล่ะนะ
ค่ะ keyword ของนายกรัฐมนตรีก็คือว่าทุกอย่างให้เป็นไปตามกฎหมายกฎหมายเท่านั้นเป็นสำคัญทีนี้ไปดูอีกด้าน